สุดๆจริงๆครับ เครื่องทำน้ำแข็ง Hicon อากาศร้อนๆแบบนี้ช่วยได้แน่นอนครับ น้ำแข็ง ไอ้เครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำน้ำแข็งได้ประมาณ เก้า ก้อนภายใน หกถึงเก้า นาที แต่ตอนที่ผมลองใช้ดูมันประมาณ สิบ นาที บางทีก็เกิน สิบ นาที แบบผมว่ามันขึ้นอยู่กับอากาศด้วย ถ้าอากาศร้อนมากมันก็จะทำน้ำแข็งได้น้อย แต่ถ้าแบบในห้องแอร์เย็นๆก็ผมว่าช่วยได้เยอะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถผลิตน้ำแข็ง น้ำแข็งได้ถึง สิบห้า กิโลเลยนะครับ ตัวถังใส่น้ำนี่ก็จะใส่น้ำได้ประมาณ สอง ลิตรครับ จะมีระบุบอกไว้ ตัวเครื่องนี้ก็เป็นวัสดุ เอ บี เอส ทนทานแข็งแรงทันสมัยครับ ออกแบบได้ดูดีมากๆ ฝั่งข้างนี้ก็จะเป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ นี้ข้างในก็จะมี มีช้อน ก็มีถาด วางทำน้ำแข็งเสร็จมันก็จะไว้ในถาด อันนี้ข้างใน เวลาเติมน้ำก็เติมเข้าไปครับ แล้วมันจะมีบอก max ใส่ได้เต็มที่ สอง ลิตรน้ำเปล่า ด้านหลังก็จะมีตัวระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มีปลั๊กสายไฟ อันนี้เสียบกับบ้านเราไปได้ บ้านเรามันต้องใช้ อะแดปเตอร์ตัวแปลงให้เสียบเข้าปลั๊กบ้านเราได้ อันนี้น่าจะมาเป็นปลั๊กจีน ตรงนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นชื่อรุ่นเขานะ H Z B สิบหก A L น้ำหนัก เจ็ดจุดหนึ่ง กิโล อ้าวหมอสนใจเหรอ ฮะ <laughs> หมอจะกินน้ำแข็ง โอ้ ได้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  เดี๋ยวทำให้ จะเอาไหม โอ้ มองอะไร โอ้ จะเอาเหรอ เอา เดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่น้ำไหม เดี๋ยวไปทำน้ำแข็งให้หมอ เอาน้ำแข็งใส่น้ำดีกว่านะ ให้เก่ง <laughs> อันนี้กล่องที่ซื้อมา กล่องมันก็ธรรมดา ไม่มีอะไร ก็แค่ห่อมาธรรมดา แต่มีคู่มือ คู่มือผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมัน เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลย มีคนเคยบอกผมนะครับว่า เนี่ย ตัวนี้มันต้องวางเหมือนตู้เย็นทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงจะใช้ได้ แต่มันน่าจะเป็นการเข้าใจผิดครับ เพราะว่าซื้อมาก็ใช้ได้เลยครับ ทางร้านที่ผมซื้อมาเขาก็บอกว่าซื้อมาปุ๊บเสียบปลั๊กใช้ได้เลยครับ แบบก่อนใช้ก็เอาไอ้สองอันนี้ไปล้างก่อนก็ดีครับ แล้วก็ข้างในนี้มันคือไม่แนะนำให้แบบฉีดแล้วก็ล้างเลย ก็คือแบบเอาน้ำล้างแล้วก็เอาผ้าไมโครไฟเบอร์สะอาดๆมาเช็ด ผมว่าก็พอแล้วครับ อ่า ลืมไป อันนี้ปลั๊กเนี่ยมันต้องหาตัวแปลงมาที่แบบใช้กับของไทยได้ เสียบไหมครับอ่ะเข้าแล้ว อันนี้ก็พร้อมใช้งาน พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะมีไฟที่กระพริบ อันนี้ตัวนี้มันเป็นปุ่ม power ครับผมว่ามันแค่กระพริบไว้คือแบบเนี้ย มันเสียบปลั๊กอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องกดเปิดตรงนี้อีกที ก็อย่างที่เขียนไปอันนี้น้ำแข็งใหญ่น้ำแข็งเล็กสามารถเลือกไซส์ได้ แต่ผมแนะนำให้เอาไซส์ใหญ่ไปเลยครับเพราะมันต่างกันนิดเดียว แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็ละลายช้ากว่า ถ้าแบบน้ำแข็งเต็มแล้วตรงนี้มันจะขึ้นเป็นสีแดงแต่ถ้าน้ำหมดตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดง นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเอาออกจะได้เห็นชัดๆก็เติมไปง่ายๆครับแบบนี้เลย ไอตัวตัวขีดที่มันบอกว่าเต็มมันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะเขียน max อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปผมไปเอาน้ำมาเพิ่ม คือแบบอย่างนี้นะประหยัดจากซื้อน้ำแข็งจากมินิมาร์ทได้เยอะเลยครับ แต่ว่าอาจจะเปลืองน้ำแทนก็ถ้าใช้น้ำกรองก็โอเคหน่อยครับ ถือว่าประหยัดสุดๆไปเลย ตอนนี้ก็เต็มแล้วครับ ก็ใส่อันตะแกรงอะไรคืนไปชุบ น้ำลดมานิดนึงแต่ ก็น่าจะไม่เป็นไหวนะครับ อันนี้เราก็กดสตาร์ทได้เลยครับปุ่มกดปุ่มเปิดปิดตึ๊ด มาแล้ว ตัวนี้มันก็จะทำการดูดไอ้ตัวข้างล่างดูดน้ำแข็งขึ้นมาข้างบน ตัวเหล็กข้างในแบบ มันจะเอาน้ำไปแล้วไอ้ตัว ที่มันเป็นแท่งเหล็กข้างในมันจะทำเป็นน้ำแข็ง มันเป็นที่ที่น้ำแข็งออกมา ต้องรอมันสักพัก ปล่อยน้ำแข็งออกมาแล้ว เปิดให้ดู มาแล้ว เสร็จแล้วแบบพอมันออกมาชุดแรกมันก็จะทำชุดต่อๆไปจนเต็ม เขาจะมีเซ็นเซอร์วัดอยู่ว่ามันเต็มเมื่อไหร่ น้ำแข็ง สวยงาม โอ้เอาไหม เอาไหมเอาไหมทำไงขอก่อนขอ ขอ โอ้ขอขอ มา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  ให้คุณโมกินเอากินสิกิน อ๋อเย็นจังฮะโอ้ขอบคุณว่างั้น ฮะ รู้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 เอาไปนี่เนี่ยนะเออน้ำแข็งน้ำแข็ง ชอบ หมอติดใจ รอน้ำแข็งว่างั้นหืม อืม อ่าน้ำแข็งเสร็จยังฮะ ใจเย็นๆผมรอก่อนนะหืม ฮะทำไมอ่ะไม่อยากรอ ผมไม่อยากรอ โอเคใจเย็นใจเย็นผม พอแบบรอบต่อๆไปน้ำแข็งก็จะเริ่มดูแน่นขึ้นดูใหญ่ขึ้น สวยงาม อะไรจะสะดวกสบายขนาดนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาคุณโมไปเดินเล่นแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มกลับบ้าน เอาไปดื่มกับน้ำแข็งเย็นๆที่เราทำไว้ครับ โอ้หัวหัว ไปไปไปเร็ว หัว ไม่ต้องซื้อแล้ว อ๋อ มีของโปรดผมด้วย Green Lab อันนี้สดชื่นมาก เป็นคาโมไมล์ ซะหน่อยซะหน่อย ระวังโดนรถเขารถเขาแพง เฮ้ เดี๋ยวตอนนี้จะกลับไปแล้วครับ น้ำแข็งน่าจะเต็มพอดี แล้วเบาะหายไปไหนวะเบาะหลัง อ้าว เอาจ้าเอ๋ <laughs> มาเรามาดูน้ำแข็งเรากัน อันนี้ขึ้นสีแดงนี่แสดงว่าน้ำแข็งเต็มแล้วครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ สวยงาม นี่ที่ซื้อมา Green Lab นะครับเป็น Calming Chamomile แต่กลิ่นมันแปลกๆแบบกินแล้วสดชื่นมาก ผมจะลองดื่มกับน้ำแข็งที่ผมทำมา สวยงาม เนี่ยครับพอพอน้ำแข็งมันเริ่มลดแล้วมันก็จะผลิตใหม่ครับ จนกว่าจะเต็มแล้วมันก็จะขึ้นน้ำแข็งเต็มเหมือนเดิม สะดวกสบายคุ้มค่ามากครับเครื่องทำน้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มๆคุ้มค่ามากครับทำน้ำแข็งเองที่บ้าน แต่อันนี้กลิ่นมันหอมนะ อืมกลิ่นหอมครับ อืม อากาศร้อนๆแบบนี้ น้ำแข็งกับเครื่องดื่มโปรดนี่ ดีจริงๆครับ สดชื่นผ่อนคลาย ตัวเครื่องทำน้ำแข็งอะครับถ้าไม่ใช้หรือว่ายังไม่อยากกินน้ำแข็งก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กไว้ตลอดก็ได้ครับ คือตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้แบบมี มันไม่ได้แบบแช่เย็นไว้ได้เหมือนตู้เย็นครับ คือแบบตัวมันก็แบบเก็บความเย็นได้พอสมควรครับที่ไม่ให้น้ำแข็งละลายเร็วแต่ว่ามันไม่ได้ทำงานเหมือนตู้เย็น ก็ เสียบทิ้งไว้ก็ได้ครับถ้ามันน้ำแข็งมันละลายเดี๋ยวมันก็ทำใหม่เอง หรือถ้าแบบจะ เปิดทิ้งไว้บ้างปิดทิ้งไว้บ้างก็โอเคครับเพราะว่า บางแบบเปิดไว้นี่มันค่อนข้างเร็วอยู่ แบบตื่นเช้ามาเสียบปลั๊กเปิดทำน้ำแข็ง สบายมากครับ เนี่ยครับน้ำแข็งมาผลิตมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำได้สวยงามมากๆของคุโมะ ของคุโมะคุโมะ น้ำแข็งคุโมะ ให้น้องกินน้ำแข็งด้วย มาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาคนเก่งคนเก่งคนเก่ง คนเก่ง โอ้น้ำแข็ง น้ำแข็งมาน้อยโอ้กระดิกหาง อ๋อชอบโอ้เย็นสบายฮะชอบไหมโอ้ เอาปากจุ่มเลยไหม อืมปากจุ่มเลยเว้ยอุ้ย เลอะหมดแล้วน่ะ ผมซื้อมาในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็แต่ละที่ราคาก็ใกล้เคียงกันครับจะไม่ค่อยเหมือนกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สำหรับผมแล้วถือว่าไม่แพงเลยครับ มันดีจริงๆขอบคุณมากครับที่ติดตามชม อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ